สวัสดีครับ พบกับ Mahajak Live ของใหม่มานะครับ วันนี้ผมเพชรและพี่โจนะครับ จะพามารู้จักกับ Shure IntelliMix Room Kit นะครับผม อุปกรณ์ที่ออกแบบมาสำหรับ Microsoft Teams Room นะครับ เพื่อให้การประชุมของคุณง่ายดายนะครับ และมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับผม พี่โจครับ
ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะติดตั้งห้องประชุมออนไลน์เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็คืออันดับแรกเนาะ basic ขั้นพื้นฐานสำหรับระบบ เอ วี Conference เนี่ยหนึ่งเราจะต้องมีไมค์สำคัญเลย
ครับ
สอง คอมพิวเตอร์ที่มีซอฟต์แวร์ที่เป็น Soft Product ที่จะไว้ run Conference ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Teams Room Google Meet หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็กล้องเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารและเห็นภาพกันอันดับสุดท้ายก็คือเรื่องของลำโพง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะตั้งระบบห้องประชุมเนี่ย Shure เนี่ยจะเด่นในเรื่องของไมโครโฟน
ครับ
นะครับซึ่งเมื่อก่อนเขายังไม่มีระบบอื่นๆที่มาต่อร่วม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้คือต้อง integrate ร่วมกับยี่ห้ออื่น แต่ณปัจจุบันเนี่ยทาง Shure ออกแบบและพัฒนาเรื่องของ conference ให้เป็นแพ็กเกจของเขาเองเลย
ครับ
แพ็กเกจเนี้ยเขาตั้งชื่อว่า Shure IntelliMix Room Kit ซึ่งก็จะมี สี่ รูปแบบให้เราเลือกใช้งานนะครับ ซึ่ง สี่ รูปแบบเนี่ยก็จะอิงตามขนาดของห้อง รูปแบบแรกนะครับที่ชื่อว่าแพ็กเกจ Shure IntelliMix Room Kit สามสิบ ซึ่งตัวนี้จะออกแบบให้สามารถที่จะรองรับห้องสเกลหกคูณห้าเมตร โดยชุดนี้จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ก็คือ หนึ่ง ไมโครโฟนรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าศูนย์สอง ซึ่งมีลำโพงในตัว แล้วก็เพิ่มในส่วนของกล้องที่เป็น Huddly รุ่น ไอ คิว แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของตัว Foundation Compute ซึ่งจะประกอบไปด้วยระบบ control หน้าจออีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในตัว Software Base คล้ายๆ Mini พี ซี
อ๋อ
ซึ่งจะฝังตัว Microsoft Teams Room แล้วก็ตัว ดี เอส พี Shure IntelliMix มาให้ภายในเซตเลย เพราะฉะนั้นเซต IntelliMix Room Kit สามสิบ เนี่ยก็จะเหมาะห้องขนาดหกคูณห้าเมตร
และรุ่นที่สองอะครับพี่โจ
รุ่นที่สองนะครับก็จะเป็นชื่อแพ็กเกจว่า Shure IntelliMix Room Kit ห้าสิบ แพ็กเกจนี้ก็จะเหมาะสำหรับห้องที่มีขนาด สิบคูณห้า ภายในเซตนี้ก็ประกอบไปด้วย เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าศูนย์สอง หนึ่งตัว แล้วก็กล้องจะเปลี่ยนรุ่นนิดนึง จะเป็น Huddly รุ่น แอล วัน
และความแตกต่างล่ะครับพี่โจ
อันดับแรกเรื่องของสเกลห้องเนาะ แล้วก็ข้อแตกต่างต่อมาคือในเรื่องของกล้อง กล้องอาจจะมีการซูมได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกล้องอีกทีตอนท้ายเนาะ
ได้ แล้วตัวที่สามล่ะครับพี่โจ
ตัวที่สามจะเป็นแพ็กเกจชื่อ Shure IntelliMix Room Kit เจ็ดสิบ ซึ่งก็จะรองรับขนาดห้อง สิบคูณห้า ก็ตัวนี้ก็จะประกอบด้วยไมค์สองตัวละ
อ้าว ไมค์สองตัว
ใช่ เป็น เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าศูนย์สอง เนี่ยสองตัว
เพื่อได้การโฟกัสที่ครอบคลุมมากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นกล้อง Huddly นะครับ ภายในชุดเนี่ยรุ่น แอล วัน เนี่ยหนึ่งตัว
แล้วตัวสุดท้ายแล้วครับพี่โจ ตัวนี้น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในเซตแล้วครับ
สำหรับแพ็กเกจสุดท้ายนะครับ ชื่อว่า Shure IntelliMix Room Kit แปดสิบ ก็รองรับห้องขนาดสเกล สิบคูณห้าจุดห้า เมตรประกอบด้วย
อา
เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าศูนย์สอง เนี่ยสองตัว
อา
แล้วก็จะมีแถมแพ็กเกจในเรื่องของ Camera Crew Set เป็นแบบ สาม ตัวมาให้
อ๋อ สามตัวเลย
นะครับสำหรับไว้จับตรงกลางแล้วก็ซ้ายขวา
อย่างชุดก่อนหน้านี้ก็คือ เจ็ดสิบ นี่ก็จะโฟกัสในเรื่องเสียงใช่ไหมครับอย่างนี้เราก็จะเพิ่มโฟกัสในเรื่องภาพขึ้นมาใช่ไหมพี่โจ
ใช่ใช่ ใช่ก็จะมีมุมมองในการประชุมที่หลากหลายมากขึ้น
ครับ
ส่วนระบบ control แล้วก็ระบบ Mini พี ซี หรือที่เราเรียกว่า Foundation Compute เนี่ยก็จะมีมาให้ทุกชุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทั้ง สี่ เซตเนี้ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ใครๆก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีไปถึงห้องปุ๊บกดระบบ
อืม
control ปึ้ง
อา
สามารถที่ conference ได้ทันที
อ๋อ อย่างงี้สะดวกมาก
นะครับ และที่สำคัญนะครับตัว Foundation Compute เนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันฝังไอ้ตัว Microsoft Teams Room มาให้ แล้วก็ยังฝังไอ้ตัว Shure IntelliMix Room มาให้ภายในได้เลย สองตัวนี้ทำงานผ่าน license การเช็ค license ของมันเนี่ยเราสามารถที่จะเช็คผ่านระบบ Shure Cloud ได้เลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการในเรื่องของโปรแกรมต่างๆ การรีโมทเข้ามา
ครับ
เราสามารถที่จะจัดการผ่าน Shure Cloud ได้เลย
อ๋อ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเกิดผู้ดูแลระบบเนี่ยต้องไปหน้างานเพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์หรือว่าตรวจสอบปัญหาต่างๆ ใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ แต่วันนี้เราเราไม่ต้องไปที่ site ละเราสามารถที่จะ
อา
support เขาได้ทันทีผ่านตัว Shure Cloud และ Shure Cloud ยังมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับสามารถที่จะเข้ารหัสในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์การใช้งานได้ด้วย
ครับ ครับ แล้วฝั่งของ Microsoft Teams Room ล่ะครับพี่โจ มีอะไรแบบนี้ที่สามารถเข้าไปควบคุมปัญหาต่างๆของ Microsoft Teams ได้บ้างไหมครับ
มีมีเช่นกันครับ Microsoft Teams Room เขาจะมี
ครับ
Microsoft Teams Admin ที่เป็น Center นะครับ
ครับ
คอยจัดการเรื่องสิทธิ์ แล้วก็บริหารเรื่องของความปลอดภัยอยู่
อ๋อ และเรื่องของกล้อง Huddly อะครับ ผมเห็นมาว่า
ครับ
เอ้ย กล้อง Huddly เนี่ยมี เอ ไอ เข้ามาช่วยจัดการภาพนี่ยังไงครับพี่โจ
กล้อง Huddly เนี่ยเขาจะมีเรื่องของ เอ ไอ Power มาในตัวเขาแล้วก็ผ่านซอฟต์แวร์เขาด้วย สามารถที่จะ Auto Framing บุคคลได้ สามารถเอาไปต่อยอดในเรื่องของนับจำนวนคนที่อยู่ในห้องประชุมได้ กล้องนี้มันจะมีความพิเศษคือมันสามารถที่จะเรียนรู้นะครับว่าวัตถุไหนเป็นวัตถุอะไร เป็นคนหรือว่าเป็นสิ่งของเป็นแก้วหรือว่าเป็นอุปกรณ์อื่นๆ เราสามารถนำซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยมาบริหารจัดการในเรื่องของดูจำนวนคนที่อยู่ในห้องได้
ครับ
นะครับ
และเห็นว่าสามารถจัดเป็น framing ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจัดขึ้นได้ด้วยเวลาเรา
แล้วก็แยกเป็นคนได้เลย
โยกซ้ายยกขวาเนี่ยมันจะคอยตามแล้วโฟกัสให้
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้ของมาเป็นๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวแกะกล่องให้ดูอีกทีนะครับว่ามันมีหน้าตายังไงมันใช้งานยังไงเนาะไปเจาะลึกอีกทีหนึ่ง
อาได้เลยครับ ก็ใครที่กำลังมองหาโซลูชันนะครับ เกี่ยวกับ Microsoft Teams Room นะครับ ง่ายในการจัดการในการติดตั้งแล้วก็การใช้งานนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับ Shure IntelliMix Room Kit นะครับผม หากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสินค้า Product Shure นะครับ สามารถสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ มหาจักรโปรและ Shure Thailand เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมและพี่โจขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ